อันดับแรกนะคะ เข้ามาที่แอป Glory Fit นะ แล้วก็กดเพิ่มอุปกรณ์ เลือกอุปกรณ์ แล้วก็กดเชื่อมต่อกับนาฬิกานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถมาตั้งค่าได้ด้วยนะคะ ในแอปโทรศัพท์อันนี้แอปชื่อ Glory Fit ค่ะ ก็เข้ามาว่าเราจะต้องการตั้งอะไรบ้างนะคะ เราก็สามารถเข้ามาตรงตั้งค่าการเต้นของหัวใจ ว่าเราต้องการเตือนหัวใจสูงสุดเนี่ยให้เราต้องการให้เขาเตือนตอนตั้งค่าไว้ที่เท่าไหร่ เราสามารถกำหนดเองได้เลยนะคะ มันก็จะสั่นที่ตัวนาฬิกา การตั้งสายเรียกเข้า เราต้องการเปิดไหมว่าเวลาคนโทรเข้ามาสามารถรับสายที่นาฬิกาได้ SMS แจ้งเตือนนะคะ หรือแม้กระทั่งแอปแจ้งเตือนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Messenger YouTube เราสามารถกดเปิดได้นะคะ ว่าเราต้องการให้เตือนอะไรบ้าง อันนี้สามารถเล่นได้เลย โหมดออกกำลังกาย โหมดสุขภาพ เวลาที่เราวัดความดันวัดหัวใจต่างๆ ก็จะมาบันทึกไว้ในแอปโทรศัพท์เรานะคะ ตัวนี้สามารถลองเล่นได้เลย ในส่วนของนาฬิกา เมื่อเชื่อมต่อเสร็จเวลาและวันที่จะตรงกันกับโทรศัพท์มือถือ ปัดไปด้านข้างนะคะ จะนับก้าวเดินให้ นับแคลอรี่ให้ แล้วก็คำนวณให้ว่าเราเดินกี่กิโล ตัวนี้ต้องใส่นะคะ เพราะว่าจะมีเซ็นเซอร์สีเขียวๆด้านหลัง จับกับชีพจรเราเพื่อวัดค่าให้ หากไม่ใส่ค่าจะเป็นศูนย์เนื่องจากไม่สามารถตรวจจับกับชีพจรได้ อันนี้เป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ ต้องใส่ที่ข้อมือเช่นกัน เพราะเซ็นเซอร์จะต้องจับกับชีพจรเมื่อใส่ประมาณ 10-20 วิ เมื่อเขาวัดเสร็จนะคะ ตัวนาฬิกาที่ข้อมือจะสั่นแล้วก็บอกค่านะคะ อันนี้เป็นความดันค่ะ ความดันเราสามารถใส่ที่ข้อมือแล้วก็กดวัดนะคะ ตัวนี้เมื่อวัดเสร็จประมาณ 10-20 วิค่าจะขึ้น เมื่อใส่ที่ข้อมือให้กดแตะที่หน้าจอหนึ่งครั้ง วัดเสร็จตัวนาฬิกาก็จะสั่นเตือนค่ะ อันนี้จะเป็นวัดออกซิเจนนะคะ ให้ใส่ที่ข้อมือแล้วก็กดแตะหนึ่งครั้ง เมื่อวัดเสร็จค่าออกซิเจนก็จะขึ้นมา คนปกติจะต้องมากกว่า 95% นะคะ อันนี้จะเป็นการนอนหลับ แนะนำให้ใส่นอน บรรทัดนี้นะคะ สีม่วงก็คือการหลับสนิท ตัวนี้ก็คือหลับตื้น ในตัวเลขที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ จะเป็นการหลับว่าชั่วโมงหนึ่งหลับกี่ หนึ่งคืนหลับกี่ชั่วโมง จะแปลผลให้ประมาณ 8-9 โมงเช้า ตัวนี้เป็นการฟังเพลงนะคะ เช่นเราเปิดเพลงฟังในโทรศัพท์ เราสามารถกดเลื่อน กดปิด กดหยุดเพลงจากนาฬิกาได้เลย ต่อมาเมื่อเราต้องการเข้าเมนูนะคะ ให้เรากดที่ด้านข้าง ปัดไปด้านขวานะคะ แรกจะเป็นโหมดออกกำลังกาย เราสามารถเข้าไปที่โหมดออกกำลังกายได้เลย เช่น วันนี้เราจะไปวิ่ง เราก็กดเข้าไปที่วิ่งนะคะ ตัววิ่งเนี่ยจะสามารถจับเวลาว่าเราวิ่งกี่นาที แล้วก็วิ่งไปกี่ก้าว แล้วก็วัดหัวใจขณะที่วิ่งด้วยนะคะ เมื่อวิ่งเสร็จเราก็กดหยุดได้เลย ก็จะมีโหมดเดิน โหมดปั่นจักรยาน บาสบอล ฟุตบอลนะคะ เราออกกำลังกายชนิดไหนเราก็เข้าไปได้เลย ปัดมานะคะ จะเป็นการโทรศัพท์ เราสามารถโทรผ่านตัวนาฬิกาได้เลย ก็กดที่แป้นได้เลยค่ะ แล้วก็กดเบอร์โทรออก ตัวเสียงก็จะออกผ่านนาฬิกาได้เลยค่ะ ต่อมาหัวใจนะคะ ก็วัดจากตัวนาฬิกาได้เลย การนอนหลับ ความดัน ออกซิเจน สภาพอากาศ เพลง ฟังเพลง ตั้งนาฬิกาปลุกนะคะ ควบคุมการหายใจ แล้วก็ตัวตั้งค่าต่างๆ ตัวตั้งค่าต่างๆ สามารถตั้งค่าแสง ตั้งค่าแสงได้นะคะ สามารถปรับลดหน้าจอแสงเพื่อประหยัดแบตได้ แล้วก็ตั้งเสียงได้ว่ามีเสียง เอาเสียงดังหรือเสียงเบา เสียงริงโทนนะคะ สามารถตั้งค่าได้เลย แล้วก็ตัวนี้กดรีเซ็ตเพื่อเซตนาฬิกาเป็นศูนย์ได้ค่ะ